สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาจัดอันดับเบ็นเท็น จัดอันดับภาคเบ็นเท็นนะ ภาคแรก Ultimate Alien ไว้สัก B แล้วกัน คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับ Alien Force เหรอ
Добиваться будешь год.
Reboot เหรอ Reboot ให้สัก ตรงนี้ละ ให้ตรงนี้ไปเลยดีกว่า โอเคทุกคนก็สำหรับการจัดเรียนในครั้งนี้ก็อาจจะเร็วมากไปหน่อยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อาจจะมีคลิปใหม่มาก็ได้ ใครจะไปรู้